สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ เซฟฟรอน E นะครับ ผมว่าโฆษณาต้องเข้าผมแล้วนะ คุณเซฟฟรอนนะครับ คือตั้งแต่ผมรีวิวการใช้งานไปเนี่ย <laughs> รีวิวการใช้รีวิวการกินไปเนี่ยนะครับพี่ๆ มี เอฟ ซี เรา หลายท่านเลย สั่งซื้อเข้ามานะครับ ผม ดีใจนะครับ ยินดีที่พี่เชื่อในสิ่งที่ผมนำเสนอ ว่าผมกินแล้วมันดีขึ้น วันนี้ผมผมทานไปหกเม็ด หนึ่ง เจ็ดเม็ดละ เจ็ดเม็ดละ อีจอดำตรงเนี้ยหาย แต่ตอนนี้ยังพร่าอยู่ แต่ในกล่องเนี่ยนะ ในกล่องเนี่ยมีทั้งสาม สามสิบเม็ด ผมเห็นในช้อปปิ้งออนไลน์นะ ในช้อปปิ้งออนไลน์พี่ลองไป search ดู เขาขายสิบเม็ดเนี่ยห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบนะ แต่อันเนี้ย หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ได้สามสิบเม็ด ประหยัดกว่าเยอะ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เอ่อ ผมเชื่อว่า หลายท่านประสบปัญหาเหมือนผม หลายท่านประสบปัญหาเหมือนผมนะครับ ผมใช้ชีวิตตอนกลางคืนลำบากมาก ในช่วงเวลา สัปดาห์ที่ผ่านมา สองสัปดาห์ก่อนหน้าที่ผ่านมา ผมขับรถ แทบไม่เห็นเลย ถ้า <coughs> วันนั้นเราบันทึกวิดีโอได้ จนผมต้องให้พี่หนึ่งมาขับแทน เพราะผมขับกลางคืน มันมืด เพราะจอข้างซ้ายมันดำ คือเราปิดตาตรงเนี้ย มันจะดำตรงกลางพี่ เรามองปุ๊บมันจะดำตรงกลาง มันจะมืด ไอ้ตรงที่มันดำมันจะมองไม่เห็นมันมืด แต่ด้านข้างมันจะสว่าง แต่สว่างในลักษณะภาพผ้ามัว วันเนี้ยผมรู้สึกว่าอีจอดำผมหายละ และตาผ้ามัวเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันเป็นสมุนไพร มันเป็นหญ้าชื่อฟลันนะครับ ฟลัน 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 นะครับ เป็นหญ้าจาก จากเมืองนอกอ่ะ เขานำเข้าแล้วมาสกัด นะครับ ในนี้ก็มีส่วนผสมของ สารสกัดของธรรมชาติทั้งหมดนะครับ จะไม่มีผลข้างเคียงใดๆกับ กับชีวิตของเรา นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีฮาลาลสำหรับพี่ๆที่เป็น มุสลิมก็ทานได้ นะครับ ก็เช่นเคยครับ ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ ค่าโฆษณาอะไรกับเซฟรอน เซฟรอนนี่เลย นะครับ แต่เพียงผมหวังดีกับ เอฟ ซี มากๆว่าพี่ถ้าพี่มีปัญหาเรื่องสายตานะ พี่ลองซื้ออันนี้มากิน สั่งที่เรานี่แหละ สั่งที่ผมนี่แหละ ผมไม่ได้บวกอะไรเลย ผมซื้อมาพันกับเก้าสิบบาทมาถึงผมเนี่ย แล้วเราสั่งมาจำนวนมาก จากเดิมเนี่ยมันกล่องสองหนึ่งเก้าศูนย์ผมคุยต่อรองจนได้พันกับเก้าสิบ แต่ทีเนี้ยมันถึงเลทเนี่ยพันเก้าสิบ ส่งต่อให้พี่ขอค่าส่งแค่ห้าสิบบาท ไม่เอากำไรไม่หวังสิ่งใด หวังเพียงแค่ว่า พี่ หายวันหายคืนดีวันดีคืนเหมือนผม นะครับ พยายามจะสรรหาของดีๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ว่าอันนี้มันดีจริง เพราะเรากินเองทานเอง ผมเป็นอันนี้มาแล้วสองครั้ง ครั้งแรก ทานไปกล่องหนึ่งสามสิบเม็ดหาย ใช้คำว่าหายเลยนะครับ หายมาสองปี เออ พอมาทำออนไลน์หนักๆเข้าเราเราจ้องจอนานๆเนี่ยอาการมันกลับมา เพราะฉะนั้นผมก็ตามหาจนเจอ วันนี้ฮะ มันแทบจะไม่ ไม่มีแพร่หลายในในโลกออนไลน์เลย แทบจะไม่เห็นเลย แต่ว่า แต่ว่า ผมไปเห็นในช้อปปิ้งออนไลน์ขายกล่องละห้าร้อยสี่สิบ แต่มีแค่สิบเม็ดนะ อันเนี้ย สามสิบเม็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ประหยัดกว่า กินได้หนึ่งเดือน กินวันละหนึ่งเม็ดครับ จะกิน จะกินก่อนนอนก็ได้ ผมเป็นคนเลือกทานก่อนนอน นะครับ หลังอาหาร นะครับ แต่เขาบอกว่าให้กินตอนเช้านะ หลังอาหารเช้า แต่ผมเลือกทานก่อนนอน เพราะผมขี้ลืม ก่อนนอนผมก็ยัดปากนอนหลับ แล้วมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ เอ่อ เราลองพิจารณาดีๆนะครับพี่ พอเรา เอ่อ อายุมากขึ้น สายตาจะเริ่มถดถอยลง แล้วมันไม่มีขายนะพี่ตาเนี่ยนะ ผมบอกเลยนะ มันไม่มีขายนะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เพราะนั้นบำรุงได้บำรุงเถอะ เป็นห่วงนะครับ ด้วยความหวังดี ไม่ได้มีอะไรเลยกับเจ้านี้ คาดหวังว่าเขาจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้วันหน้า แค่นั้นเอง <laughs> ไม่ได้มีอะไรแต่ สุดสรุปสุดท้ายคือหวังดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ที่หลายท่านสูงวัย สูงวัย เอ่อ มาเป็น เอฟ ซี เรา ผมก็พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดเลือกที่จะแนะนำ ให้ทานแบบนี้นะพี่ดีขึ้นจริงๆ พอลองแล้ว นะครับ ไม่ได้โฆษณาเกินจริง เพราะมันหายจริงๆ ก็มาบอกต่อ ถ้าใครสนใจก็ inbox เข้ามา เดี๋ยวผมจะรวบรวมออเดอร์แล้วสั่งให้ นะครับ มันจะได้ในราคาที่ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นี่แหละ แล้วก็ ส่ง ส่งต่อกระจายให้ เพราะว่าตอนนี้คือขนส่งแฟลตเขาไม่ได้หยุดนะครับ ส่งได้ตลอด หยุดก็เพราะว่าสินค้าตัวใหญ่เท่านั้นที่เป็นพวกเครื่องเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราจะหยุดส่ง สี่ห้า วัน แต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นอะไร เป็น ยาเนี่ย สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเป็นธุระจัดหาให้ เราจะดีไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ